สองคนอยู่หินหน้าผมหรือเปล่า ไปสอง
Do you remember how you held me then? Now you've got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I crawl for you.
โหลพี่ซัน
ครับผม
พี่ซัน
อ๋อ ใช่ปะเนี่ย
โอ้สวัสดีครับพี่ซันใช่พี่ซัน ซันสิบสอง
ใช่ปะเนี่ยพี่
ใช
โอ้
่
พี่รูปหน่อยพี่ผมขอถ่ายรูปหน่อย
เย้เอาเรื่องว่ะผมไม่เคยเจอจริงเลยเนี่ย
พี่ผมขอถ่ายรูปด้วยค่ะหน่อย
อะไรนะ
โอ้สวัสดีครับพี่พี่ลงไหนพี่ลงไหนพี่ลงไหน
โอ้พี่เราต้องเป็นมิตรกันนะพี่
พี่ลงพาราไดซ์ไหมพี่ผมอยากอยากยิงพี่
ลง ลงวูดแคมป์
โอ้โห โอ้พังนูยังจะไปยิงเขาอีกเนาะโอ้
ใช่ โอ้พี่ชุดสวยพี่นี่กี่หมดไปกี่บาทอะครับ
พี่พี่มีผู้หญิงนะอย่าทำผู้หญิง มีมีคนแก่อยู่พี่
พี่ลงพาราพี่ลงพาราไดซ์นะพี่ลงพาราไดซ์พาราไดซ์
กับ
ได้อะไรวะ
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องพาได้นะเพื่อน
พี่ตา พี่ซันลงพาราไดซ์
โดนแน่ผม ถ้าผมน็อกก่อนโดนเต้นโชว์แน่ <coughs> หาเกราะให้ไว เพื่อนฟาร์มกันวุ่นเลย เอ้าสวยเราไม่ได้อยู่ด้วย <laughs> นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เอาเพื่อนตายหมด
OK。
เขาลงตรงนี้จริงด้วยอ่ะ
ありがとう。
โอ้ต้อง ไปช่วยเพื่อน
I need consumables.
ตรงนั้นไหวไหมเพื่อนยิงตายหมดแล้วยังฮัลโหล
OK。
หมดแล้วใช่ไหม
OK。
ทางนี้หนึ่งตี้นะกำเขาชุบได้เลยอะกระสุนผมไม่พอ
I need consumables. Marked a location.
กระสุนผมไม่พอทั้งหมดสวยแล้วฮะกระสุนไม่พอฝั่งนี้ตี้หนึ่งนะครับเพื่อนลองเนี่ย
OK。
I need consumables.
ไปได้มาอีกแม็กหนึ่งนะฮะเวกเตอร์มาอีกแล้วเขาอ้อมขวาไกลหรือเปล่ารู้ว่าเป็นผมก็น่าจะอ้อมนะเพื่อนจะโดนแล้วเพื่อนเรียบร้อย
โอ้โหใจร้ายเนาะ
พี่กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
แคปไว้ได้ไหมฮะ
โอ้โหพี่พี่รีบยิงอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่ยิงเหรอ
พี่โอ้โหโอ้พี่รีบยิงผมอ่ะ
ไม่ได้ตกลงกันว่าจะไม่ยิงกัน <laughs> ยิงอย่างเดียวเลย
Marked a location. I need consumables. I need consumables.
เบอร์สามมาเอายายากับผมเบอร์สามแป๊บนึงนะโอเคอ่าตีนี้เอ็มสองสี่ด้วยยิงผมเมื่อกี้ หึ เพื่อนน่าจะยิงหรือเปล่า ทิ้งปืนเข้ามารับรองแล้วยิง นี่มองทันว่าถือปืนไหม ต้องทิ้งเลยนะ โอเค ในบูทแคมป์มี ไปฟังอันนี้ปะ ข้าจะฆ่าเจ้า ก่อนที่เจ้าจะฆ่าข้าเฮ้ย มีคนมีคน เพราะถ้าไม่ฆ่าเจ้า เจ้าก็จะฆ่าข้า เพราะฉะนั้นข้าจะต้องฆ่าเจ้า เดี๋ยวเจ้า จะมาฆ่าข้า อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ลืม
Watch out!
เกาะแปดเลยไงคุณ ไม่ตาย สวยฮะ คนเกาะแปดตกไปข้างล่าง อยู่ข้างล่างมีฮะ ตรงท่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ โหไปให้เขารัดทำไม คนบนนี้มีนะฮะ โอเค เราติดคนบนนี้ไปไม่ได้ อย่าลาก
Watch out! Watch out!
โอเค รอด โอเค เพราะถ้าเจ้าฆ่าข้า ข้าก็ไม่ได้ฆ่าเจ้า เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ย ข้าต้องฆ่าเจ้าก่อน ช่างมันเถอะทุกคน ผมก็ลืมๆละ
Get to the safe zone ASAP!
ค้างเหรอ ออกเข้าใหม่ครับ ไม่ ต้องออกเข้าใหม่นะ อาจจะเป็นที่เน็ตผมนะฮะ stream เอ่อ stream ของผมน่าจะไม่เสถียร โดนหัว แต่ว่าหมวกสาม หมวกเขียวเหมือนกันเลยอะ โดนหัว โอ้ยไม่โดน เราขอแบนหมวกสาม สเปรย์คูณหกโชว์หน่อย เอ่อ หาคูณหกให้เจอก่อน <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเลย มี scope เดียวเนี่ย เพื่อนเห็นตรง smoke ไหม มีคนหรือเปล่า หน้าเบอร์สี่อะ
前方に敵がいるよ。
โอเค โอเค ตรงนี้มี คน หมวกเขียวนี้
Watch out! Marked a location.
อุ้ย สวยครับสองคนบนเขาคนหนึ่ง อ่ะกำ บนเขาคน หนึ่งฮะหินหินตรงนี้คนหนึ่ง
Watch out! Enemies ahead!
หินตรงนี้คนหนึ่ง สองคนสุดท้าย ขอผมดูบนเขาก่อนแล้วกัน โอเคหมดแล้วครับ
โอเค
โอเค <laughs> เสียง <coughs> แต่ผมไม่ค้างไง ค้างบ่อยคนดูหาย เพื่อนโดนละ กอม <laughs> อยู่กันเงียบเกิน งูหรือเปล่า วิวอย่างเดียวเหรอ เจ็บหนึ่ง สวยครับ ไม่เจอไปไหนแล้วนะ หรือมีแค่นี้ อะไรอะฉันคือวิญญาณ คนดูศูนย์เนี่ยทุกคนไม่มีใครดูเลยอะ
Watch out! Watch out! Watch out!
พวก พวกคุณเป็นใคร โอเค เฮ้ย โอ้โหไม่น่าเลยโล่งมาก
Watch out! Watch out!
เออซ้ายโดน มันโดนอ้อมเลยอะ คนซ้ายมาจากไหน
ตรงศพผมมีตรงศพ
ครับ วงก็ไปหาเขานะ ตัวซ้ายมีเหรอ เดินหน้าเราซึ่งเราอยู่นอกวง What? เกาะแปด สองคนอยู่หินหน้าผมหรือเปล่า ไปสอง อีกด้วย โอเค ครับสวัสดีครับ